อะไรอ่ะ <laughs> อะไรอ่ะครับ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจอกับวันนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ สิบเก้า พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ตอนนี้เวลาที่บ้านวันก็ประมาณ สองทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็ <laughs> หิมะตกนะคะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่นะคะข้างนอก ก็คือวันนี้ตอนเช้าก็อากาศดีอยู่นะคะ แต่พอมาประมาณบ่ายสองนะคะ เริ่มครึ้มแล้วก็มีลูกเห็บตก แล้วก็กลายเป็นหิมะนะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังตกอยู่ข้างนอกนะคะ คือตอนนี้อากาศจะฟรีซตอนกลางคืนนี้อีกประมาณ สองถึงสาม วันนะคะ ก็จะไม่สามารถจะปลูกผักได้หรือเพาะอะไรได้นะคะ ถ้าเพาะในบ้านเราก็ยังทำอะไรไม่ได้นอกบ้านนะคะ เพราะว่าอากาศมันยังเย็นอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้หิมะตกด้วย <laughs> จะได้ปลูกผักไหมคะทุกคน ก็อิจฉาคนที่ได้ปลูกผักเนาะ ยังไงก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ในการปลูกผักหน้าร้อนทางฝั่งอเมริกานะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ ทางอเมริกา Senate หรือวุฒิสภาสหรัฐนะคะ ลงมติผ่านอนุมัติงบช่วยเหลือยูเครนนะคะ สี่สิบ billion ดอลลาร์สหรัฐด้วยมติ แปดสิบหก ต่อ สิบเอ็ด นะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้มีการคัดค้านจากวุฒิสมาชิกสังกัดพรรคริพับลิกันนะคะ ก็คือแรนพอลนะคะ คิดว่าทุกคนก็พอจะรู้จักแกนะคะ คือถ้าพูดถึงแอนโทนี ฟาวชีนะคะ ก็ต้องรู้จักแรนพอลเนาะทุกคน เพราะว่าเขาสองคนนะคะ พูดขัดแย้งแล้วก็โต้ตอบกันแบบถึงพริกถึงขิงเหมือนกันนะคะ ถ้าใครดูข่าวบ่อยๆก็พอจะทราบนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะแรนพอลได้แสดงจุดยืนคัดค้าน ซึ่งทำให้การลงมติล่าช้าไปหนึ่งสัปดาห์เลยนะคะทุกคน งบช่วยเหลือยูเครนก่อนหน้านี้นะคะ ทาง House หรือสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐนะคะ ก็เพิ่งอนุมัติด้วยมติ สามร้อยหกสิบแปด ต่อ ห้าสิบเจ็ด ก็ผู้ที่คัดค้านทั้งหมดก็จะเป็นสมาชิกทางฝั่งริพับลิกันนะคะ แล้วก็ ตอนนี้นะคะก็ได้มีการผ่านแล้วนะคะ วันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ และต่อไปประธานาธิบดีโจไบเดนก็น่าจะลงนามรับรองงบดังกล่าวในเร็วๆนี้นะคะ มาอัปเดตข่าวเงินช่วยเหลือรอบสี่กันนะคะ ว่าตอนนี้มีการกลับมาพูดถึงกันอีกนะคะ ณ ตอนนี้นะคะยังไม่มีเงินช่วยเหลือรอบที่สี่นะคะ แต่ว่ามีการเอากลับมาพูดอีกใน Senate นะคะทุกคน ทั้งภาวะเงินเฟ้อนะคะ อาหารน้ำมัน แล้วก็ตอนนี้ทุกอย่างเลยนะคะ ราคามันค่อนข้างสูง แล้วก็ คนอเมริกันเองนะคะก็ได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะนะคะไม่ใช่ค่อนข้างเยอะคือเยอะเลยนะคะแล้วก็ทาง Senate นะคะ Senate ก็คือเขามีการหยิบยกเอามาพูดอีกนะคะ Senator Jack Reed นะคะจากโรดไอแลนด์นะคะจากฝั่งของเดโมแครตก็ได้มีการเสนอแพ็กเกจเงินช่วยเหลือให้กับคนอเมริกันทุกคนนะคะเป็นจำนวนเงินหกร้อยเหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อคนนะคะคือทั้งเด็กผู้ใหญ่พ่อแม่นะคะ dependent นะคะจะได้รับคนละหกร้อยเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะในแพ็กเกจที่มีชื่อว่า Food and Fuel Family Saving Act นะคะแล้วก็ยังมีอีกนะคะสมาชิกจากพรรค Republican นะคะเสนอเงินช่วยเหลืออยู่ที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อคนนะคะซึ่งวันเคยลงคลิปไปแล้วนะตัวนี้ก็คือตอนนี้เขามีการพูดถึงเงิน stimuluscheck รอบที่สี่เนี่ย เอาเข้ามาพูดถึงใน Senate นะคะก็ยังไงเราก็รอติดตามกันต่อไปนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะก็ ตอนนี้นะคะวันทำงานเจ็ดวันนะคะก็เลยไม่ได้ค่อยได้ลงคลิปนะคะทุกคนก็ก็คูเปอร์ ก็ไม่ค่อยได้ลงคลิปนะคะทุกคนก็มีคนถามวันว่าทำไมวันไม่ลงคลิปทุกวันเลยทำไมพี่วันไม่ลงอัปเดตข่าว ลงคลิปทุกวันเลยวัน ตอนนี้นะคะทำงานเจ็ดวันรวดนะคะวันก็เลยไม่ได้อัปเดตข่าวเท่าไหร่นะคะก็วันนี้มีเวลานิดนึงวันก็เลยมานั่งอัปเดตนะคะทำงานเจ็ดวันบางทีวันกลับมาก็ทำโน่นทำนี่แล้วก็มันก็ late อย่างวันนี้นะคะวันทำคลิปก็ส่วนใหญ่จะเป็นช่วงดึกๆแล้วนะคะช่วงที่แบบ ทำอะไรเสร็จทุกอย่างหลังจากเลิกงานมานะคะก็ถึงจะได้ทำเนาะก็วันก็พยายามจะลงคลิปนะคะ <laughs> พอพอได้เลิกงานมาบางทีวันก็จะเตรียมแปลงปลูกผักอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังปลูกไม่ได้หรอกทุกคนเพราะว่าอากาศมันยังเย็นอยู่นะคะเดี๋ยววันอ่า ก็มาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆนะคะสั้นๆนะคะก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะคะแล้วก็สู้กันต่อไปค่ะคลิปนี้วันก็มาเท่านี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะคลิปนี้ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ คูเปอร์กวนมากเลยอะ